สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดา แฟมิลี่นะคะ
สวัสดีค่ะอยู่กับช่องอนุวัฒน์
ของน้องน้ำมนต์นะคะ
มีของขวัญนะคะให้น้องน้ำมนต์นะคะกับน้องโอ
ถ้าเกิน 10 คำแม่อีก2
นะคะ
วันแม่ไปหยุดบ่นแน่เลย
ทุกคนนะคะ
ไปโรงเรียน
แล้วอันนี้ถ้าเกิดว่า
ใช่ค่ะทางโน้นค่ะ
ถ้าสมมติว่าน้ำมนต์จะเทรนไอตัวสองตัวน่ะ เอา
จะลงสอนคนเลี้ยงก่อน
สอนคนเลี้ยงก่อน
อ๋อวิ่งปั๊บเขาจะหยุดใช่ไหมคะเอาอันนี้หอยเฉพาะมันบอกนี่
เอาหมูใส่
ถือไว้ อ๋อเดี๋ยวค่อยจะไปลองดู
ลอง
ให้น้ำมนต์นะฝึกให้น้ำมนต์ฝึก
มีใครสายตายาวมั้งเอา
อันนี้ก็ นั่นไป
ได้คิดสายตายาวไหมลองดิ
ได้แล้ว
ได้ไหม พอเห็นนะ ชัดขึ้นไหม
เห็นเส้น
เอาไปเลย เอาไปเลยค่ะแล้วใครอีกอาจารย์ตายาว
แจก อยากยูทูบของฝาก
ยาวขนาดไหน
จะไปทำธุระเนาะ
ที่อ่านหนังสือมันก็เห็นละ
ต้อง ถ้าให้แม่มาผมไม่ทันแล้วอ่ะ ขายก็
หรือลุงไปไหน
ว่าที่ถึงกรุงเทพดึกมาต้องประมาณ
มานะถ้าเป็นมาพื้นบ้านถ้าเป็นมาไทยถ้าอย่าดื้ออย่าดื้อเอาเดี๋ยวก็แอะมาแม่มาแม่มาแม่ มาเลย
ยาวไหม
มันก็จะเป็นสองภาษา
เดี๋ยวป้าแตนจัดการให้เขาจับฉลากเอาเองนะเพราะแต่ละถุงก็ไม่เหมือนกัน
ได้ค่ะ
แต่ละถุงไม่เหมือนกัน
พอดีเราจะมาแกะให้กันดูเลยนะ
ได้โชว์ว่าอุ้ยฉันได้ตัวนี้ฉันได้เพราะถ้าเจาะจงให้เนี่ยเดี๋ยวหาว่าลำเอียง
ค่ะ
โอ้ยค่อยประดาแอดมินเตรียมฉลากเลย
โอ้
เอาเลย
เอามาตั้งนี่
เอา
ใหม่ก็ได้เอาตั้งคุณ
ผู้ชายสี่ผู้หญิงสี่อ่ะ
เอาผู้ชายผู้ชายสี่ตอนนี้เหลือแล้วก็ผู้หญิงห้าค่ะแม่
สี่มีเกี้ยวโอเค
เตรียมจับฉลากนะ
แล้วก็นี่ คืออย่างนี้ คือป้าแตนคนแรกใช่ไหมผู้หญิงลุงคนแรกผู้ชาย แล้วลุงก็จับชื่อคนไหนมา ต่อไปเป็นเลขอะไรอะไรก็ว่ากันไป
จะได้ง่ายเนาะจ้ะ ตามนั้น
เดี๋ยวเอามาฉลากแอดมินฉลาก
เอามา เอา
แม่เอาไป กี่ใบหรอ
ลุ้นรางวัลนะคะในถุงนะเพราะว่าแม่อ้วนบอกว่าจะไม่เหมือนกันนะถ้าแม่มอบให้ก็จะหมายถึงว่า
แต่ละถุงไม่เหมือนกันนะคะ ก็มาลุ้นนะคะ ว่าใครจะได้อะไรบ้างนะคะ ตื่นเต้นตื่นเต้นนะคะ
ห้าแล้วนี่ไม่รวมป้าแตนอ่ะหก
อ๋อไม่รวม
ป้าแตนได้ไปเลย แล้วป้าแตน
ไปเลย
แล้วป้าแตนเป็นคนจับคนต่อไป
ป้าแตนได้เป็นคนแรก
ลุงก็เป็นคนแรก
ไม่ก็คือถ้าจับได้รายชื่อไหนก็เราก็เดินไปหยิบเอา
ใช่
ให้ลุงป้าเป็นคนจับเลยเนาะ
ดู
ไม่แอบค่ะก็คือจับอย่างนี้
เดี๋ยวเราเปิดพร้อมกันเดี๋ยวเราเปิดพร้อมกัน
เลย จับอย่าง นี้เลยแล้วก็เปิดพร้อมกัน
ไม่ก็คือเขาซุกไป
มีแว่นสายตาด้วยนะไอ้แว่น
ก็ถ้า
สี่ ลุงพันธุ์
สลากก็5 6 7 8
นี่ผู้หญิงสีชมพูผู้หญิง
สลากมี10สีชมพูผู้หญิง
สีผู้หญิง
สีฟ้าผู้ชาย
ผู้ชาย
โอ้แต่อันนี้รู้สึกจะจงเสือนะ
อยู่ไกลบ้านเขา
ต้องเสือ
เพราะว่ามีหมวกสีเหลือง
โอ้เปิดเผยแล้วพี่น้อง
นี่
โอ้โห
โอ้แสดงว่าเสือไม่ได้จับสลากเลยโอ้โห
เลยเอานี่เอาไปด้วย
โอเคขอบคุณครับ
ไม่ต้องจับแล้ว
ไม่ต้องจับแล้วเสือ
แจกเลยนะ
แจกเลย
เดาเดา
แล้ว
เออเอา
ไม่ว่าด้วยแจ
เอาเดาไปเลย
เอา
มีใครบ้าง
จับให้เลยค่ะ
ป้าจับให้เลยก็ได้ค่ะ
ไม่ต้องจับฉลากหรอก
จ้ะให้ป้าหยิบให้เลย
ป้าหยิบให้เลย
ป้าหลับตาหยิบให้ไหม
ได้
ได้
ป้าดาไปก่อนเลยป้าดา
พ่ออ้อนมังกร
เรียงไปแน่ป้าดาไปก่อน มาปุ๊เดินตามเรียง
เอาเรียงลำดับอายุไปเลย
เจ้าหลับตาเดินมาสิไม่ได้มองนะ
เอาหลับตาเดินมา
ตามานะ
เอาหลับตาเดินมาบอก
หลับตาอยู่นะหลับตาเดินมานะไม่ได้มอง
ป้าหยิบเอง
ไปเรียงตามลำดับไปเลย
คุณพี่อ้วนด้วยนะคะป้าก็ไม่เห็นนะเพราะพี่อ้วนมัดไว้
มัดไว้มัด
ป้าก็หลับตาใช่ไหม
ป้าก็หลับตาหยิบเหมือนกัน
เดี๋ยวเราเปิดพร้อม
พี่เอ็น
เราเปิดพร้อมกัน
สื่อสารลุ้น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 
ย่าล่ะ
อ้วนค่ะ
มาในบ้าน
อันนี้เปิดตาได้นะ
ย่าชีไม่มาไม่ได้แล้วนะ
แม่ย่า
ย่าไปไหน
อาปุ๊
ย่าเร็วๆย่า
อย่าเพิ่งแกะอย่าเพิ่งแกะ
ลุ้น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 อย่าเพิ่งแกะ
ไม่เห็นแล้วเห็นแล้ว
จะมาแกะพร้อมกันขอบคุณพี่อ้วนนะคะ
ค่ะ
ย่าชีอันหนึ่งสองสามหมดสิบ
เสียง
เดี๋ยวเราเปิดถุงรอก่อน
เดี๋ยวให้แอนลิฟมันอ่ะ
เดี๋ยวเราเปิดถุงรอเดี๋ยวให้เปิดพร้อมกัน
ก็เขาบอกผู้ชายสิ
ฮะลุงพันธุ์ลุงพันธุ์ลุงพันธุ์ไปส่งเด็กทำไมนานมาจังเลย
มาแล้วกลับมาแล้วค่ะ
มาแล้วเอาหมูใส่ก๋วยเตี๋ยวแล้ว
ย่าชี
อย่าชี้นะคะ
แล้วรถตู้ไปไหนอะลุงพันธุ์
ขอบคุณค่ะได้เลย
เห็นแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นแล้ว
ชี้ไป
พี่เช้า
วิ่งผ่านกล้องเลย
ขนาดตาเป็นตะกวนสดเลย
เขาค่อยแอบมองแอบมอง
ครับครับ
ไหนไหนดูสิแอบมอง
มืด
เอาไปเอิ้นมาลุง
ไปเอิ้นลุงพันธุ์มาเลย
สิเลย
เรียกลุงพันธุ์
เรียกลุงพันธุ์เรียกลุงพันธุ์
เดี๋ยวมาแกะมาล้อมวงกลมแล้วแกะพร้อมกัน
เออไปไป
เอามือมาเอา
มีเบอร์โทรแล้วบ่
โอ้ยนี่พยพ่นแล้ว
ย่ามีเบอร์ลุงพันธุ์
ลุงพันธุ์ลุงพันธุ์
เนี่ยผู้ใหญ่คน
ลุงพันธุ์ดูสิ
ผู้ใหญ่คนเอามามืด
บ่ามืด ฮะฮะ
กล่องแดงๆวะ
เฮ้ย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 
บอกว่าอะไรแดงๆอะไรแดง
อันนี้เอามานั่งโต๊ะรอบทุกอย่างมานั่งโต๊ะลงเลย
ๆไปทุกคนไปเร็ว
ไปไปโอ้โห
ของมีน้อยแน่เลยไม่อ้วนบอก
โอ้โห
เอ้า
โอ้โหดูสองหนุ่มนะคะ
ทีนี้
มันเหลือถุงนึงเดี๋ยวให้เอ็มมินจับฉลากดีกว่า
เอาจะนั่งตรงไหนล่ะเจ้า
เปรี้ยวด้วย
หันไปที่กล้องหันไปที่กล้อง
นี่สี่คนใช่ไหม
เดี๋ยวรอลุ้นกันนะคะตื่นเต้นตื่นเต้นจังเลย
เปรี้ยว
คน
นี่อยู่ตรงเนี้ย
ของลุงค่ะของลุง
ของลุงทั้งถุงนี่
เปรี้ยวว่าไง
ไอ้มินไอ้มิน
ไม่มีน้อยอะไรไหมเปรี้ยว
นี่
นี่รู้ไหมมีลูกอยู่ในท้อง
นี่
นี่เดี๋ยวเรา
มาโพนี่
ไปโรงเรียนอยู่
สี่ตัวเนี่ยในเนี้ย
โอ้โห
เหมือนหมาที่นี่เลย
ตัว
เนี่ย
ท้องเหมือนกัน
ท้องเนี่ยเห็นไหม
มันน้อยชอบมันนุ่ม
เดี๋ยวให้เขาเปิดดู
เบิ้งแม่ไม่ว่าเดี๋ยวค่อยตัดสินใจ
คนที่ต้องแดง
ไม่ค่อยเบิ้งแน่
คนที่ต้องอ่างเปา
ที่มันแบบว่า
มีจ้องอ่างเปาด้วย
ผู้ชายใช่ไหมหมดแล้วใช่ไหมผู้ชายอะไรนี่ของลุงพันธุ์มา
แอนแอดมินอ่ะเดี๋ยวให้ลิฟต์นี่คนละอัน
เปิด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 
ของมันเนาะ
กับแอดมินแอนแอดมิน
มามามา
แล้วก็ขนมเนี่ยเอา
ลุงพันธุ์อยู่ไหนเนี่ย
ขนมเช้ากับเพื่อนคนละถุง
จะเปลี่ยนบ่ครับเปลี่ยนยิ้มจะได้เพื่อน
แจกกันตรงนี้
เหลือไว้ให้มินน้อย
ให้มีน้อยให้นางหน่อย
ลุ้นอยู่นะคะตอนนี้นะคะลุ้นอยู่
แบ่งกันไปเนี่ยแบ่งกันไปนะแบ่งกันไปนะคะ
ทางนี้
ปางหมิว
ของเด็ก
ปางหมิวนาเดียบอก
เรียกเปิดอ๋อลุงพันธุ์อยู่ไหนมาเร็วเร็ว